One with all living things, one life heart beating, with soul being higher mind seeing.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียนทุกคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หยุดเรียนโควิดเรียนที่บ้านสบายดีกันหรือเปล่าคะ วันนี้คุณครูกลุ่มสาระการงานอาชีพ ก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคุณครูในกลุ่มสาระการงานอาชีพกันก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูชณิดาภากุลสุวรรณหรือว่าคุณครูนิดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูนฤมลประจันตังหรือว่าคุณครูแหม่มค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูนลินรัตน์โชควิริยจิตรหรือครูปูนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูรุ่งทิวานนตศรีนะคะ หรือว่าคุณครูบิวตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูพิรัชญาพิมพิลานะคะ หรือคุณครูติ๊กค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้ของเราที่จะมาพานักเรียนทำก็คือกิจกรรม
สายคล้องแมส handmade ค่ะ
สายคล้องแมส handmade ค่ะสำหรับสายคล้องแมส handmade นะคะ เป็นชิ้นงานให้เด็กๆทำเป็นชิ้นงานของวิชาการงานอาชีพ ตั้งแต่ระดับชั้นป หนึ่ง จนถึงป หก นะคะ เราจะมีอุปกรณ์ให้นะคะ สายคล้องแมส handmade นี้เราจัดทำเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ ฝึกสมาธินะคะ แล้วก็เป็นการสร้างชิ้นงานสร้างรายได้ให้กับเด็กๆ แล้วก็ทุกวันนี้นะคะ ทุกคนก็ใส่แมสกันทุกคนใช่ไหมคะ สายคล้องแมสก็จะมีความจำเป็นนะคะ เพราะว่าเวลาเราถอดแมสออก แล้วเวลานั้นเราเดินไปแล้วก็จะลืมแมสก็จะหายนะคะ เราต้องมีสายคล้องแมสนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แมสของเราหายนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้อุปกรณ์กับคุณครูแหม่มได้เลยค่ะ
ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ทำสายคล้องแมส handmade นะคะหนึ่งก็จะมีลูกปัดแฟนตาซีสวยๆนะคะนี้นะคะ คุณครูก็จะเอาใส่ซองให้แบบนี้นะคะ ใส่ซองให้เด็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเส้นเอ็นค่ะ คุณครูจะตัดเส้นเอ็นขนาด แปดสิบเซนติเมตรค่ะ ใส่ลงไปด้วยนี้นะคะ
ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ อ่า เขาจะเรียกว่าตัวปิดปมนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวปิดปม จะมีสองแบบนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้จะเรียกว่าตะขอเกี่ยว ซึ่งจะใช้เกี่ยวกับสายคล้องแมสนะคะ อ่า เดี๋ยวเราพอเรารู้จักอุปกรณ์การทำสายคล้องแมสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเรียนรู้วิธีการทำจากคุณครูบิวตี้กับคุณครูติ๊กนะคะ
ค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะก็จะได้รับชิ้นงานแบบนี้นะคะ ที่คุณครูแจกให้คุณครูเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็เอาถุงนะคะ ถุงลูกปัดนะคะ กับอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมให้ออกมานะคะ ภายในก็จะประกอบไปด้วยเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ คุณครูแนะนำนะคะ นักเรียนได้ไป ให้นักเรียนเทลูกปัดใส่ชามหรือว่าตะกร้าเล็กๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกปัดตกหล่นนะคะ เทลงไปเลยค่ะ
นอกค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีทำนะคะ ใบความรู้วิธีทำอยู่ในซองนะคะ สามารถอ่านได้แล้วก็ดูวิดีโอประกอบไปด้วยได้ค่ะ
ค่ะ เส้นเอ็นขนาด แปดสิบเซนติเมตรนะคะ ที่ตัดแล้วนักเรียนเอาขึ้นมาค่ะ แล้วก็อันนี้เรียกอะไรนะคะคุณครูติ๊ก
อ่านี้นะคะจะเป็นตะขอเกี่ยวนะคะ แล้วก็ตัวปิดปมนะคะ ซึ่งคุณครูได้คล้องใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะ ให้นักเรียนนะคะ คนละหนึ่งคู่นะคะต่อหนึ่ง แมสหนึ่งสายนะคะ
ค่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนเห็นรูตรงนี้ไหมคะ มันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงตูดมันนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้นักเรียนก็เอาสายนะคะ เส้นเอ็นเนี่ยสอดเข้าไปนะคะ อ่า สอดมาหนึ่งรอบแล้วนะคะ ม้วนกลับมาที่เดิมนะคะ แล้วก็สอดเข้าไป เหมือนเดิมนะคะ สอดเข้าทางเดิม ชุบ อ่า สอดเสร็จแล้วนักเรียนดึงนะคะ ดึงให้มันแน่นๆเลยนะคะ เพื่อล็อกนะคะ ไม่ให้ลูกปัดหลุดนะคะ พอดึงแน่นๆเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนใช้มือบีบนะคะ หรือว่าใช้คีมบีบก็ได้ คุณครูขออนุญาตใช้คีมนะคะ อ่า บีบให้มันประกบกันอย่างนี้เลยนะคะ นักเรียนก็จะได้ออกมาในรูปแบบแบบนี้
เนี่ยค่ะ
อ่า ค่ะ ทีนี้หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็เอาเส้นเอ็นอีกฝั่งหนึ่งมานะคะ นักเรียนก็ร้อยเลยนะคะ ออกแบบลูกปัดนะคะ ตามใจชอบเลย ลวดลายตามใจชอบนะคะ นักเรียนชอบแบบไหน นักเรียนก็ใส่ลงไปเลย คุณครูชอบรูปยิ้ม ชอบดอกไม้ คุณครูก็ใส่นะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนก็ร้อยไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆเลย จนสุดเส้นนะคะ อย่าให้มันสุดมากนะคะ ให้เหลือไว้ประมาณเท่านี้นะคะ เหลือไว้ทำไมคะคุณครูติ๊ก อ่า
เหลือไว้ใส่ ตะขอเกี่ยวอีกข้างหนึ่งนะคะ
อ่า เหมือนเดิมนะคะ เราทำเหมือนเดิมเลยนะคะ สอดเข้าไปตรงรูตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปเลยนะคะ สอดเข้าไปรอบที่หนึ่ง ม้วนกลับมาที่เดิมค่ะ แล้วก็สอดกลับไปในรูเดิมนะคะ อ่า พอสอดกลับเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็น อ่า เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ พอนักเรียนร้อยเสร็จปุ๊บ ก็จะออกมาในรูปแบบของ สายคล้องแมสน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนก็เอาไปเกี่ยวคล้องกับแมสได้เลยนะคะ อ่าทีนี้คุณครูทำออกมาแล้วนะคะ สายคล้องแมสคุณครูก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านทำแล้วได้สายคล้องแมสรูปแบบไหน อย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าคลิปหน้าคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จะพาไปทำอะไรนั้นโปรดติดตามคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ